Certificate ภาษาไทยคือ
I know.
ใบรับรอง
ใบรับรองแพทย์ ไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่ใบรับรองใช่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรภาษาโอเค
แบรนด์รับรองแพทย์เหรอ
ใช่
ใบรับรอง you มันไม่ใช่ใบรับรองแพทย์
ได้ก็ได้หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้ใบรับรอง
ใบรับรอง ใบรับรองแพทย์ you ใช้ตอน you ป่วย
โอเคได้
แต่ว่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ เขาจะมีใบรับรองให้ด้วยค่ะ ว่ามันเป็นมุกแท้นะคะ มุกจากน้ำจืด
ไม่ใช่ ไม่ใช่มุกแท้
อะไรล่ะ
บอกว่าไข่มุกแท้
ไข่มุกแท้
ใช่พูดก็พูดพอ อย่าที่พูดสั้นๆไม่ได้ โอเคเดี๋ยวบอกสิบอกยาวเลยโอเค
เอาอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนพร้อมหรือยังสำหรับแบรนด์ต่อไป
Ready ไหม Ready ไหม
พร้อมพร้อมกดตะกร้าให้แคธี่หรือยัง
ดูสิดูสิทุกคนก็ชอบ
ชอบใบรับรองแพทย์เหรอ
ใช่ดูสิ7,245
ใช่
เขาบอกว่าเวลาใครเอาให้ใบรับรองแพทย์ด้วย